บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ระยะประชิดกับจักรพรรดิสวรรค์อัญมณี ด้วยเสียงดิ่งที่คมชัดของลูกแก้วคริสตัลตกลงบนหัวของเสี่ยวซานแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าสีห่อหุ้มจากบนลงล่างครอบคลุมเสี่ยวซานในคริสตัลอย่างสมบูรณ์ กลายเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าสีขนาดใหญ่ปิดบังนี่คือความสามารถในการต่อสู้ของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีซึ่งสามารถใช้เพื่อป้องกันตัวเองหรือควบคุมคู่ต่อสู้ได้ ในเขตแดนระเบิดตามด้วยโล่แสงศักดิ์สิทธิ์ห้าสีขนาดใหญ่การระเบิดครั้งนี้เหมือนกับเมฆและน้ำที่ไหลและจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีได้แสดงจุดสูงสุดของการฝึกฝนของเธอเองแล้ว มันไร้ประโยชน์เสียงของเสี่ยวซานปรากฏขึ้นทันทีเมื่อจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีรู้สึกมีความสุข ในชั่วพริบตาต่อมาเสี่ยวซานซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีได้ระเบิดรัศมีสีขาวพราวไปทั่วร่างของเขา กระแสน้ำวนสีขาวไหลบนหน้าอกของเขาและลำแสงห้าสีรอบตัวเขาดูเหมือนจะละลายทันทีและถูกกระแสน้ำวนสีขาวกลืนกินในพริบตา ทั้งเขตแดนและโล่แสงศักดิ์สิทธิ์ห้าสีก็แตกสลาย ปราณแห่งความโกลาหล โลกเกิดจากความโกลาหลและหยินหยางเกิดขึ้นหลังจากหยินและหยางมีสี่รูปและห้าธาตุเดิมที่พลังของธาตุทั้งห้านั้นมาจากความโกลาหล ตอนนี้ปราณแห่งความโกลาหลปรากฏขึ้นธาตุทั้งห้ากลับคืนสู่จุดกำเนิดโดยธรรมชาติมันจะสร้างอันตรายต่อเสี่ยวซานได้อย่างไร เจ้า จักรพรรดิสวรรค์อัญมณีหน้าซีดด้วยความตกใจลูกแก้วคริสตัลในมือของเธอกลายเป็นดาวตกหลากสีในทันทีพุ่งเข้าหาเสี่ยวซานในระยะประชิด ในขณะเดียวกันจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีก็กลายร่างเป็นร่างอัญมณีและเข้าหาเสี่ยวซานทันทีกระแทกกระแสน้ำวนสีขาวบนหน้าอกของเสี่ยวซานด้วยฝ่ามือ จักรพรรดิหญิงองค์นี้เก่งที่สุดในการต่อสู้ระยะประชิดแม้แต่จักรพรรดิองค์อื่นๆก็ยังไม่รู้เรื่องนี้มากนักนั่นเป็นเหตุผลที่เธอใช้พลังของเขตแดนเพื่อเข้าใกล้เสี่ยวซานและจากนั้นก็ลงมือทันที ลูกแก้วคริสตัลที่ตกลงมาได้รับการป้องกันจากเสี่ยวซานด้วยมือซ้ายในเวลานี้จักรพรรดิสวรรค์อัญมณีใกล้เข้ามาแล้วและหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ในมือขวาของเขายาวเกินไปดังนั้นมันจึงถูกจำกัดในเวลานี้ แสงหลากสีไม่ได้แผ่ออกไปด้านนอกอีกต่อไปแต่อยู่ในฝ่ามือของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีอย่างสมบูรณ์ทำให้ฝ่ามือของเธอดูเหมือนชิ้นส่วนอัญมณีหลากสีตรงไปที่หน้าอกของเสี่ยวซาน การต่อสู้ระยะประชิดเหรอมีรอยยิ้มที่มีความหมายอยู่ที่มุมปากของเสี่ยวซาน ร่างกายของเขาหันไปด้านใดด้านหนึ่งเล็กน้อยและเขาขยับออกห่างจากฝ่ามือของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีเกือบจะทันที ในขณะเดียวกันจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาดูเหมือนจะเป็นภาพลวงตาอยู่ครู่หนึ่งโดยไม่มีความผันผวนเชิงพื้นที่เป็นเพียงการกระทำในความว่างเปล่าไหลของเสี่ยวซานกระแทกเข้ากับหน้าอกของเธอแล้ว ฝ่ามืออีกข้างของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณียกขึ้นทันทีปิดกั้นไหล่ของเสี่ยวซานและในขณะเดียวกันก็ยกเข่าขวาขึ้นและกระแทกอย่างรุนแรงที่ท้องส่วนล่างของเสี่ยวซาน เสี่ยวซานยกขาขวาขึ้นแต่เข่าของเธอ ไหล่และหน้าอกเข่าและเข่าปะทะกันเกือบจะพร้อมกัน มีเพียงเสียงอู้อี้ปังจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีรู้สึกได้ถึงพลังที่ไม่อาจต้านทานได้และร่างกายของเธอก็ถูกผลักกลับทันทีตามแรงกระแทก ระเบิดเธอตะโกนด้วยความโกรธทันใดนั้นลูกแก้วหลากสีในมือของเสี่ยวซานก็ปั่นป่วนอย่างไม่มั่นคง เมื่อเห็นว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้กำลังจะระเบิดในมือของเขา มันระเบิดไม่ได้แหวนมิติเวลาในมือของเสี่ยวซานปล่อยรัศมีที่บิดเบี้ยวแปลกๆออกมาทันทีปกคลุมลูกแก้วคริสตัลอย่างดื้อรั้น อาศัยการเปลี่ยนแปลงของเวลาและความเร็วของมิติบังคับลูกแก้วหลากสีเพื่อให้มันไม่สามารถระเบิดได้ ในเวลาเดียวกันมืออีกข้างของเสี่ยวซานจับจักรพรรดิสวรรค์อัญมณี จักรพรรดิสวรรค์อัญมณีรู้สึกเพียงแรงดูดขนาดใหญ่ที่คอของเธอในทันใดเธอจึงถอยกลับแต่คอของเธอดูเหมือนจะถูกจับความเจ็บปวดรุนแรงเข้ามาทันที ในขณะนี้เถาวัลย์สีน้ำเงินทองปรากฏขึ้นบนร่างกายของเธอโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าโอบรัดเธอไว้แน่น ลำแสงหลากสีพุ่งออกมาและต้องการที่จะหลุดพ้นจากมัน และในขณะนี้บนฝ่ามือของเสี่ยวซานหนังสือแห่งกฎก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แน่นอนประกาศกฎตามหนังสือแห่งกฎ ทันทีที่ร่างกายของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีควบแน่นพลังของธาตุทั้งห้าก็ล้มเหลวในการปะทุและในพริบตาเดียวร่างของเธอก็ถูกดึงไปต่อหน้าเสี่ยวซานและเสี่ยวซานก็คว้าคอของเธอไว้ ความรู้สึกหายใจไม่ออกละลายไปทั้งร่างพร้อมกับพลังอันทรงพลังจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีไม่สามารถเคลื่อนไหวได้และสีของความกลัวก็อดไม่ได้ที่จะแสดงในดวงตาของเธอ ตั้งแต่ต้นจนจบเธอถูกควบคุมโดยเสี่ยวซานและการฝึกฝนอันทรงพลังของเธอถูกระงับโดยสิ้นเชิง ปราณแห่งความโกลาหลถูกอัดฉีดดึงพลังของธาตุทั้งห้าออกจากร่างกายของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีและรวมเข้ากับร่างกายของเสี่ยวซานเติมเต็มสิ่งที่เขาเพิ่งใช้ไป เขาเพิ่งได้เป็นจักรพรรดิและสถานะของเขายังไม่มั่นคงนักเขายังคงเหน็ดเหนื่อยในการต่อสู้กับจักรพรรดิแต่ด้วยการต่อสู้ครั้งแล้วครั้งเล่าเขาค่อยๆฟื้นความสามารถเดิมของเขา ในความเป็นจริงไม่เพียงแต่เขาจะไม่ถูกเผาผลาญในการต่อสู้เช่นนี้เท่านั้นแต่เขาจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆยอมรับความพ่ายแพ้หรือไม่เสี่ยวซานมองดูจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีด้วยรอยยิ้มสำหรับสิ่งนี้เขาไม่มีความรู้สึกไม่ดี จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีผันผวนเจ้าจะไม่ฆ่าข้าเหรอ ทำไมข้าต้องฆ่าเจ้าด้วย ถ้าข้าฆ่าเจ้าอีกครั้งข้าเกรงว่าฝ่าบาทเทียนหยางจะโกรธข้าเสี่ยวซานพูดด้วยรอยยิ้ม ข้ายอมรับความพ่ายแพ้จักรพรรดิสวรรค์อัญมณีพูดอย่างช่วยไม่ได้เหมือนลูกบอลที่ปล่อยลม ด้วยการเขย่าฝ่ามือของเสี่ยวซานจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีถูกส่งกลับไปที่พื้นเขายังเก็บชัยชนะได้อีก ชัยชนะสี่ครั้งในการรบสี่ครั้งและสี่จักรพรรดิพ่ายแพ้ โดยไม่หยุดพักเขาหันกลับไปยังฝั่งอาณาจักรเทียนอยู่ด้วยแสงของเขาเองจักรพรรดิอสูรคชสารโปรดเสด็จมา เมื่อจักรพรรดิอสูรคริสตัลยังอยู่จักรพรรดิอสูรคชสารทองคำมีความรุ่งโรจน์อยู่ในอันดับที่เจ็ดตอนนี้ไม่มีจักรพรรดิอสูรคริสตัลและจักรพรรดิอสูรทมิฬต่อหน้าเขาแล้วอันดับของเขาจึงเลื่อนขึ้นเป็นอันดับห้าแต่ก็เป็นอันดับสามในฝั่งของกลุ่มอสูรด้วย ประกาศกฎพูดด้วยเสียงเย็นเยือกในปากเหยียบพื้นด้วยเท้าขวาและร่างอันสง่างามของเขาลอยขึ้นไปบนท้องฟ้ามุ่งตรงไปที่เสี่ยวซานขณะที่อยู่ในอากาศแสงสีทองพร่างพรายก็ปะทุออกมาจากร่างกายของเขา เขาไม่มีคุณสมบัติองค์ประกอบอื่นใดอาศัยร่างกายที่แข็งแกร่งของเขาเอง เขายังดูเหมือนมนุษย์ แต่มีขวานศึกขนาดใหญ่อยู่ในมือขวา พลังอันน่าสะพรึงกลัวปะทุขึ้นภายใต้ความแข็งแกร่งของเขาและท้องฟ้าทั้งหมดก็บิดเบี้ยวเล็กน้อยเนื่องจากพลังงานที่ร้อนแรงและความผันผวนของเลือด มันเป็นเพียงการปะทุของเลือดในพริบตานี้และเขาได้พิสูจน์แล้วว่าฐานการฝึกฝนของเขานั้นสูงกว่าของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีเสียอีก จักรวรรดิเทียนหยูสามารถครอบงำอาณาจักรไตเฉินได้เสมอโดยอาศัยความแข็งแกร่งทั้งหมด ดวงตาของจักรพรรดิอสูรคชสารสั่นไหวอย่างรุนแรงจ้องมองไปที่เสี่ยวซาน วงแหวนวิญญาณสีทองบนร่างของเสี่ยวซานสั่นไหวชั่วขณะยังคงมีวงแหวนวิญญาณสีทองอีกสิบวงแต่ในขณะนั้นจักรพรรดิอสูรคชสารมีความรู้สึกแปลกๆรัศมีสีทองของเขาเหล่านี้ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปราวกับว่าพวกมันเปลี่ยนไป วินาทีต่อมาในมือขวาของเสี่ยวซานมีค้อนขนาดใหญ่อยู่แล้วทันทีที่ค้อนขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นรอยแตกก็ปรากฏขึ้นในพื้นที่รอบตัวเขา เมื่อมองไปที่ค้อนขนาดใหญ่ในมือเสี่ยวซานก็อดไม่ได้ที่จะสะท้อนคำพูดที่พ่อของเขาในชาติที่แล้วกล่าวว่า จำไว้เสมอว่าให้ใช้ค้อนในมือซ้ายเพื่อปกป้องย่าเงินครามในมือขวา ใช่นี่คือจิตวิญญาณการต่อสู้อีกคู่ที่เสี่ยวซานเคยเทียบเคียงกับย่าเงินครามในชีวิตที่แล้วของเขาค้อนห้าวเทียน เป็นที่รู้จักในฐานะอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลกโต้หลัวค้อนห้าวเทียน นับตั้งแต่เสี่ยวซานกลายเป็นเทพเจ้าและเข้าสู่อาณาจักรแห่งพระเจ้าค้อนห้าวเทียนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ การเผชิญหน้ากับจักรพรรดิอสูรคชสารผู้ยิ่งใหญ่ในวันนี้เขาอดไม่ได้ที่จะเห็นมันอย่างมีความสุขและปล่อยค้อนห้าวเทียนของเขา คำรามจักรพรรดิอสูรคชสารคำรามเสียงดังและทันใดนั้นเงามืดขนาดใหญ่ของคชสารสีทองก็ระเบิดออกมาร่างอวตารยาวห้าร้อยเมตรและห่างออกไปสามร้อยเมตรดูเหมือนว่าท้องฟ้าทั้งหมดจะสะท้อนเป็นสีทองจักรพรรดิอสูรคชสารเหยียบความว่างเปล่าด้วยเท้าขวาและท้องฟ้าก็แตกเป็นเสี่ยงๆชั้นของพื้นที่ที่แตกเป็นเสี่ยงๆกระจายไปยังเสี่ยวซานในทันทีเหยียบย่ำสงคราม เหยียบย่ำสงครามที่ใช้โดยคนนี้อย่างน้อยที่สุดก็ทรงพลังที่สุดเท่าที่เสี่ยวซานเคยเห็นมาในโลกใบนี้ ด้วยการเตะที่ดุร้ายนี้พื้นที่ดูเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยงๆเมื่อเทียบกับเขาช่องว่างระหว่างหนิงเฉินเอินกับเขานั้นมากเกินไป ในเวลาเดียวกันเขาจับขวานศึกในมือทั้งสองข้างราวกับเทพเจ้าแห่งสงครามเขาตรงไปที่เสี่ยวซานเพื่อสับและสับ